วัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ Puk Pik จะมาสอน การแก้ปัญหา กราฟติดทางขวาทำยังไงนะคะ ปกติเนี่ยอย่างถ้าเวลาเราเทรดเนี่ยเราก็จะชอบอ ให้กราฟของเราอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แต่จะมีบางท่านบางคนเนี่ยที่เผลอเอามือไป แตะบนกราฟทำให้แบบกราฟของเราเนี่ยมาชิดติดทางด้านขวานี้มากเกินไป แล้วเราจะมีวิธีการยังไงนะคะที่จะให้กราฟเนี่ยกลับเลื่อนมาอยู่ตรงกลางแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ วิธีการนะคะก็คืออาอาจจะเป็นในเรื่องของการขัดใจนะคะ เพราะว่าเราอยากจะ ให้ ตัวกราฟเองกลับมาอยู่ตรงศูนย์กลางแบบนี้เนี่ยเราจะมีวิธีแก้ยังไงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะมาที่ในหน้าจอกราฟแบบนี้นะคะ แล้วเราเราทำการแตะลงไปบนหน้าจอแบบนี้นะคะ อ่า อ่าค้างไว้แบบนี้นะคะอ่ามันเราจะสังเกตเห็นอ่าเส้นปะสีฟ้าๆแบบนี้ ก็ให้เรานะคะทำการอ่าคลิกให้มันเป็นเส้นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนให้มาอยู่ตรง กลางจอเท่านี้นะคะ กราฟของเราเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงกลางจอ อ่าเหมือนในคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ มันจะมีตัว สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ อ่าเราคลิกค้างไว้ อ่า ในในในหน้าจอนะคะ อ่าเดี๋ยวนะ แบบนี้นะคะ อ่าคลิกคลิกคลิกแบบนี้มันมันมันจะขึ้นมานะคะ ก็อ่าลองไปทำกันดูนะคะว่า อ่าของเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็กราฟมันก็จะมาขึ้นตรงหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ